เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึงนะครับคลิปนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Server 700 กันในวันที่ 5 กันแล้วนะทุกคนและยังไงนะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมขอฝาก มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man อยู่ไหมครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะฮะ24 Pay เว็บนี้คือโคตรสะดวกเลยนะครับเติมได้ทุกเวลาแถมแต่ละแพ็คนี่คืออย่างถูกแล้วโดยเฉพาะ 2 แพ็คแรกถูกสุดแค่ 17 บาทเองนะฮะแล้วนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับแล้วถ้าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้คุ้มกว่านี้ใส่โค้ด HEXANE ตอนจ่ายลดเพิ่มไปเลยอีก 5%นะครับลองดูนะครับเว็บ 24 Pay เติมง่ายจ่ายไวปลอดภัย 100% ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมมาวันนี้วันที่ 5 แล้วนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะฮะก็วันนี้นะครับผมจบที่เลเวล 41 นะครับผมแล้วก็พลังตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 150,862 นะครับผมส่วนอันดับนี้จะอยู่ที่ 517 นะฮะก็ดีกว่าเมื่อวานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะเมื่อวานนี้ผมจบ 700 กว่านะครับเพราะว่ามันไม่มีของม่วงใส่นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็เอากระป๋องม่วงที่ดองไว้ประมาณ 600-700 กระป๋องม่วงนะครับผมไปถลุงกับของม่วงหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำให้ผมมีของม่วงใส่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับฟุบุกิก็มีของม่วง 2 ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีเจนอสที่มีของทอง 1 ชิ้นที่ได้จากกิจกรรมคานิวาลนะครับผมแล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นของม่วงประมาณนี้เลยนะฮะผมแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเปลี่ยนบาคุซันออกนะครับผมจะ drop บาคุซันออกนะครับแล้วก็ใส่เป็น ปูบอมแทนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ปูบอมแล้วนะครับผมก็มีเพื่อนๆที่ได้ไปหลายคนแล้วนะซึ่งผมนี่ก็ยังกิจกรรมก็เหลือ 2 วันแล้วนะฮะเดี๋ยวผมมารีบสุ่มกันเลยดีกว่านะครับแล้วเราก็จะได้เปลี่ยนคอกันสักทีนะฮะ ส่วนตู้นะครับผมก็น่าจะสุ่มตู้เดิมนะฮะเพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ราชาทะเลลึกมากที่สุดแล้วนะครับผมแล้วเรามาสุ่มกันเลยนะฮะผมรอบแรก 10 ใบแรก ออกทองให้หน่อยแล้วยังไงแล้วยังเงียบอยู่นะครับผมไปกันต่อรัวๆไม่ช้าไม่รีรอ นะครับ กดข้ามไปเลย ว่าเรานี่ก็ไม่ได้คาดหวังกับของส้มของทองตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป้าหมายเราคือสุ่มให้ครบนะฮะ แล้วก็ไปแลกปูบอมนะครับผมแต่ถ้าออกหน่อยก็ดีนะถ้าออกหน่อย ก็ดีนะแต่ว่ามันไม่ออกนี่ดิ โอ้โหไม่ออกจริง30 ใบเมื่อกี้ แล้วรับตรงนี้ไปหน่อยแล้วเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมมา เรียกปูบอมกันเลยดีกว่านะครับผม เราจะเลือกปูบอมนะครับผมไม่เลือกกิโลกิโลนะฮะ แล้วเรียบร้อยได้ปูบอมมาแล้วครับผม ค่าลาจากสิทธิ์100 กว่า อะไรว่าเพื่อมาที่นี่มาเรียบร้อยปูบอมผมมาแล้วแล้วยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่แทน นี่เลยน่าจะใส่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะรีบาคุซันนะฮะแล้วก็ให้ปูบอมกินนะครับยังไงเดี๋ยวผมไป ปั้นสักครู่นะครับผมมาแล้วตอนนี้นะครับผมได้ทำการปั้นปู่บอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ของบาคุซันเลยนะฮะอัพอันนี้เป็น1ดาวนะฮะแล้วก็ทำให้พลังตอนนี้ผมขึ้นมาที่ 156,000 แล้วนะครับผมอันดับก็กระเถิบขึ้นมาเป็นที่437 แล้วนะฮะกระเถิบขึ้นมาเกือบ100 อันดับเลยนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปนะครับผมขอ top 300 แล้วกันนะหวังว่าคลิปหน้าอาจจะได้นะครับผมโอเคมาแล้วเดี๋ยวมาให้ดูดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับผมซื้อช็อกโกแลตไปที่112 ครั้งนะครับกระป๋องม่วงผมกดไป3ครั้งนะครับส่วนตัวดำผมยังกดไม่หมดเลยนะครับเพราะว่าเพชรยังไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะต้องรีบซื้อแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวดำมันจะไปแล้วนะครับใกล้แล้วนะฮะ โอเค
趣味でヒーローを。
มา สำหรับวันนี้นะครับจิ๊กซอว์ผมขาดชิ้นที่1นะครับมีเพื่อนคนไหนใจดีก็ส่งให้หน่อยละกันนะครับแล้วก็ขาดชิ้นไหนก็ทักมาแลกกับผมได้นะครับ ชิ้นที่ผมจะมีเยอะๆก็จะมีชิ้นที่5นะครับ7แล้วก็9นะครับผมที่จะมีเยอะๆหน่อยนะครับก็ทักมาขอทักมาแลกกันได้นะครับมาแล้วตอนนี้ผมเหลือพั่วอีก5อันนะครับผมหวังว่าผมจะได้เศษอุปกรณ์สีส้มสีทองมาอีกสัก1อันโอ้โหแล้วมันออกบอสเลยนะครับเดี๋ยวผมขอ ผมเหลืออีก4อันนะผมขออีกหน่อยแล้วกัน นะครับเผื่อมันจะออกของส้มเผื่อมันจะออกเศษโอ้โหแล้วมันไม่ออก โอ้โหเสียพวกไปฟรีๆเลยนะครับไม่เป็นไรขึ้นด่านใหม่เลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมาลุ้นเอาชั้นนี้ก็ได้นะครับผมวันนี้ผมก็น่าจะดันพลังได้ประมาณนี้นะครับผมภารกิจผมก็ทำครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ทำให้เลเวลก็ใกล้จะ42แล้วนะครับพรุ่งนี้น่าจะจบ43ได้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาหาเพื่อนๆตีกันดีกว่านะครับผม มาแล้วคนแรกเลยนะครับเป็นคุณ M17 เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมโอเค ก็ก่อนจะไปตีนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมอีกรอบนะครับผมสำหรับเว็บ 24 Pay นะครับผมใส่โค้ด HEXANE นะลดเพิ่มอีก 5% นะโอ้โหอย่างกระเตรียมกันมานะครับผม มาพลังตอนนี้ 160,000 แล้วนะครับตัวยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมได้ตีไปนะถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมตรงที่ผมมีปู่บอมแล้วนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ทีมผมจะไหวหรือเปล่าเขามีกาโร่กับโจซี แล้วเจนอสผมไวสุดเจนอสผมไวกว่า ulti ไป120,000นะครับผม ulti ไป120,000แล้วฟูบุกิพายุข้างตามไปต่อ 240,000แล้วทีมเขาโจซีเขาล้มลงไปแล้วนะครับโจซียังไม่ทันออกลงเลยนะ ฟูบุกิเขา ulti กลับมาเท่าไหร่320,000โอ้โหแรงจัดแรงกว่าฟูบุกิผม เปลวไฟเฟรมเปลวไฟมรณะไป ulti ไป นี่แล้วของจริงกาโร่ ulti มาติดกระดูกหักกันไป ติดไปกี่ตัววะเนี่ย3ตัว ติดไป3ตัว ติดไป4ตัวแล้วนะโดนเคาะโดนเคกไปเมื่อกี้อีก1ที แล้วระเบิดปืนจากโกนจากเจนอส 170,000โอ้โหก็แรงอยู่นะครับ แรงอยู่แต่ว่าฟูบุกิผมขอปิดงานแล้วกัน ใน turn หน้า เจนอสจัดมา ยิงมาคมๆระเบิดปืนจากกล 70,000 ฟูบุกิจัดการให้หน่อยเบิ่มเบิ่ม ขอแบบเบิ่มเบิ่ม 180,000ยังยืนกันอยู่ทีมเขายังยืนกันอยู่ แล้วโดน <laughs> ฟูบุกิ โอ้โห 330,000แรงไม่แผ่วโอ้โหสำหรับฟูบุกิทีมเขานะครับผมข้ามดีกว่า อาจจะแพ้ ไม่อยากเห็นชะตากรรมเท่าไหร่โอ้โหแพ้ว่ะ พลังต่างกันนิดเดียวเองนะฮะเดี๋ยวผมขอส่องของฟูบุกิหน่อยแล้วกัน โอ้ของเขาก็ไม่ได้ต่างกับผมมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า โอ้แรงกว่าผมจริงๆนะครับคุณ M17 มากนะครับที่ให้ผมไปโดนนวดอีกหนึ่งรอบนะครับผมมาตบคุณปอกันดีกว่านะครับผมเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับผม พลัง 190,000 แล้วนะครับผมของม่วง เต็มไปหมดเลยนะครับผมมาลองงัดดูดีกว่าเผื่อผมจะมีแววชนะนะครับผม ระเบิดปืนจากกลไปก่อนจากเจนอส 100,000 นะครับฟูบุกิตามไปต่อโอ้โหทีมผมไว2ตัวเลยนะครับ 140,000เอ้ยไม่แรงเลยขอแรงกว่านี้แล้วฟูบุกิเขามาเท่าไหร่ โอ้โห 500,000 กว่าแรงจัด ทำไมผมมันเบาทุกตัวเลยวะทีมผมเนี่ย และโดนสตันไปผู้บอม ระเบิดปืนจากกลลาเคงโกเซนโกมา 73,000 เปลวไฟมรณะจากเปลวไฟเฟรมเฮ้ย 70,000 ว่ะเฮ้ยมันก็แรงอยู่นะ แรงหรือเปล่าวะ 70,000 เนี่ย มาขออีกสัก turn ขอให้ฟูบุกิได้ออกอีกสัก turn ระเบิดปืนจากกล 70,000 เฮ้ยเบาจัดเท่าไหร่ โอ้โหมันเบาจังวะ ปิด job เขาไม่ได้เลยเนี่ย แล้วนี่เนี่ยเราจะโดนปิด job แทนแล้วเรียบร้อยเฮ้ยแต่มันยังยืนไหวอยู่ น้องฟูยังยืนไหวอยู่ ยืนไหวแล้วไง แพ้อยู่ดีนะครับผมโอ้โหผมไม่เคยสู้คุณปอได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ดีกว่านะครับผมตีหอมปากหอมคอแล้วกันนะฮะก็ใครที่จะให้ตีนะครับทักมาได้เสมอนะครับผมทักให้มาแก้มือได้เสมอนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันที่5นะครับยังไงพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันที่6นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมเว็บ 24Pay นะครับแต่โค้ดเอ็กเซนลดเพิ่ม 5% นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ